กราบสวัสดีงามๆทุกเสียงทุกสายนะฮะ เมื่อวานนี้ก็ลืมเปลี่ยนเพลง <laughs> ว่าจะเอากลับมาเพลงธรรมะของหลวงพ่อเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้จะทำให้ <laughs> ขอบพระคุณทุกเสียงทุกสายนะฮะที่ติดตามรับฟังนะครับผู้ฟังครับ 94.50 เมกะเฮิรตซ์เกษตรลูกทุ่งลูกทุ่งเพื่อคนเกษตรครับวันนี้ก็ยังสนุกสนานกันเหมือนเดิมฮะ ผลงานเพลงก็ซูเดอร์คนบ้านเฮา มีเขาผู้สาวอ้ายสัญญารักวันลอยกระทง อดีตรักวันสงกรานต์แล้วก็มอรอง รักหวานมันสิไม่ได้มอรอง <laughs> ขอไป ตื่นเช้ามาก็ เบอร์หน่อย งานมีทำทุกวันนะครับฟังครับงานมีทำทุกวัน ก็ต้องกราบขอบพระคุณไปกับทุกๆกำลังใจทุกเสียงทุกสายเลยนะฮะที่ยัง บอกว่าให้สถาพรไปทำงาน นะงานที่ได้รับผิดชอบนะครับก็จะทำให้เต็มที่ อย่างเช่นในตอนเช้านี่แหละครับนะฮะตอนนี้ก็มานั่งจัดรายการวิทยุ นะเป็นดีเจเป็นนักจัดรายการนะถ้าเป็นดีเจก็เป็นคำพูดสมัยใหม่เนาะ ถ้าเป็นนักจัดรายการวิทยุนี่ก็จะเป็นคำพูดแบบกลางๆหน่อยนะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าหน่อยเขาเรียกโคศก <laughs> โคศก แล้วก็เอ้าอะไรจะเป็นก็แล้วแต่นะฮะแต่ผมคิดว่าผมเป็นนักเล่าเรื่องนะฮะ เรื่องบางเรื่องท่านผู้ฟังก็ต้องพิจารณากันเอาเอง เรื่องบางเรื่องท่านผู้ฟังก็ได้ใช้อะไรเงี้ยใช้สติในการตรองนะฮะตรองดู ว่าสิ่งที่ผมพูดไปนี้จริงไหมนะเข้าเขาไหม นะอย่าเชื่อผม นะแต่ให้คิดวิเคราะห์แยกแยะ นะครับว่าสิ่งไหนที่พอจะเป็นประโยชน์ได้ก็เป็น สิ่งไหนที่พอฟังจะเป็นความบันเทิงก็เป็น สิ่งใดที่ทำพอจะพูดเล่นได้ก็พูดนะครับแต่ไม่ไร้สาระนะฮะไม่พูดจนแบบ คือมันหาสาระไม่ได้นะ ก็จะพูดแค่พอเป็นจริง นะฮะนี่คือการเป็นนักจัดรายการวิทยุ คือเช้ามามีเรื่องเล่าเล่ากัน เล่านู่นเล่านี่นะการเดินทางเมื่อวานสปอนทำไมติดแอร์2ตัวนะครับก็เสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็จะมีงานติดแอร์อีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำจานดาวเทียมอีกใบหนึ่ง ก็ทำนะฮะ ไม่เกี่ยง นะฮะถ้าเป็นหน้าที่แล้วก็ท่านผู้ฟังลูกค้าให้ความไว้วางใจ ก็จะทำไม่เคยอ้อยอิงนะฮะ มีความรู้ความสามารถก็ จะทำ เมื่อวานนี้กับน้องต่อก็บอกว่า ลูกพี่เอาสัก6 โมงเนาะเอาไม่เสร็จเลยก็โอเค6 โมงจริงๆ 6 โมงเย็น นะครับอ่ะได้ไม่เป็นไรนะเอาให้มันสุดติ่งนะครับเพราะว่าบางที เรื่องของการทำงานมันต้องสุดๆเช่นกันนะครับฟังครับชีวิตของคนเราเนี่ย ถ้าเราจะต้องการอะไรเนี่ยมันต้องสู้ให้สุดติ่ง นะฮะสู้ให้สุดติ่ง นะฮะอย่างเช่นความสำเร็จต่างๆนะฮะ เราจะไปสอบทหาร เราต้องสู้สุดติ่ง อยากจะเป็นข้าราชการก็ต้องขยันอ่านขยันสอบต้องเตรียมพร้อมแล้วก็สู้ให้สุดติ่ง อยากจะเป็นตำรวจนายสิบนะครับก็ต้องสู้ให้สุดติ่งนะครับ ผมกล้าท้านะครับฟังครับแม้เส้นสายที่มี แต่ก็ยังจะแพ้ความดีหรือความเก่งของเรานะเพราะว่าในเรื่องของโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานหน่วยงานของรัฐต่างๆเขาก็จะคัดคนแต่มีส่วนหนึ่งเป็นเด็กฝากก็จริงนะครับฟังครับแต่ก็เป็นส่วนน้อยส่วนมากเนี่ยเอาจากเรานี่แหละครับเอาจากเราที่เราสุดติ่งถ้าเราสุดติ่งจริงเป็นโดดๆเลยเนี่ยโอ้โห ไอ้นี้คะแนน สุดยอด ปรับอะไรไม่ได้ละนะฮะต้องให้มันเนี่ยเห็นไหม เมื่อก่อนนี่ผมเคย รับราชการนะฮะ รับราชการทหารนี่แหละ นะครับก็ใส่สุดติ่งเหมือนกัน นะไปสอบตำรวจนี่ก็ติด นะครับ แต่ไม่เอาเนื่องจากครอบครัวไม่ให้เป็นแล้วก็ตัวผมเองก็ ด้วยความที่คิดว่าถ้าสถาพรเป็น มันไม่ใช่ผมอะนะครับท่านผู้ฟังครับเคยไป นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผู้ฟังครับมันก็เป็นลักษณะอย่างนั้น เวลาตอนไปสอบนะสถาพรทำยังไงมีข้อเขียนใช่ไหม ตรวจสมรรถภาพทางกายใช่ไหม ต้องไปแข่งไปวิ่งนะครับไปว่ายน้ำนะฮะมีข้อเขียน ก็ประมาณนั้นนะท่านผู้ฟัง ยังจำได้ดีฮะว่าจะต้องทำอะไร นะ เอาเล่าเรื่องของการเป็นทหารก่อนนะฮะเป็นทหารนี่แม้จริงผมจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไพร่พลถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นไพร่พลคือเป็นทหารเกณฑ์แต่ผมก็ เต็มใจเป็น นะฮะ เต็มใจเป็นเลย นะครับจึงจะเป็นไพร่พลก็คือด้วยเป็นไปเพื่อที่จะไปต่อใน10นั่นแหละโดยใช้ในเรื่องของ หลักสูตรนะครับการเป็นทหารเกณฑ์ นะครับเพื่อถ้ามีโควต้าเราก็จะไปสมัครได้ง่ายสอบได้ง่ายขึ้นมีคะแนนช่วย แต่ด้วยพอไปถึงปั๊บเนี่ยโอ้ ไม่ใช่เลยเนี่ยมันไม่ใช่นิสัยผมที่เป็นแบบนั้น คือตอนแรกก็อยากเป็น พอไปปั๊บเนี่ยโอ้ผมกลับรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ใช้จ่ายเมื่อก่อนนี้นะ ผมเป็นคนใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะฮะคือไม่ค่อยเห็น คุณค่าของเงินมากมายนัก นะฮะ ก็เลยบอกว่าโอ้ถ้าอย่างนี้ผมเงินไม่พอใช้แน่นอน นะก็เลย ไม่เป็นดีกว่าเพราะว่าการเป็นข้าราชการเนี่ย ต้องเป็นคนมีความพอเพียงตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ฮะ เพราะว่าเงินเดือนจำกัดนะ รู้ว่าสิ้นเดือนได้เท่าไหร่ก็แค่นั้นเอง นะฮะไม่เหมือนกับการมาเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเจ้าของกิจการ การเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ยิ่งทำยิ่งได้นะยิ่งเยอะ นะฮะ ยิ่งขยันยิ่งมี นะฮะยิ่งขยันยิ่งมี ก็เลยมา เป็นผู้ประกอบการดีกว่า เป็นเจ้าของกิจการ นี่แหละครับผู้ฟังครับในเรื่องของการทำงาน นะมันก็พยายามที่จะ เราเรียกว่าเราพอเรามองดู หนทางปั๊บถ้าเรามีปัญญา เราก็จะมองออก นะ แล้วราชการไม่ดีหรือสักวันดีมากครับนะดีมากข้าราชการการเป็นราชการนี่ดีมาก แต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่เฉยจะให้อยู่ที่เดียวอยู่ไม่ได้ นะฮะเช้ามาเซ็นหนังสือแล้วก็มานั่งนำนู่นทำนี่โอ้ไม่เป็น นะฮะ ไม่ถนัดนะ <laughs> อย่างผมมันต้องอิสระเสรีนี่เห็นไหมนะฮะอิสระเสรี มีงานก็ทำไม่มีก็นอน นะฮะ คือไม่จำกัดจำเขี่ยกับใครอ่ะนะเป็นคนที่มีความเป็นตัวตนตัวเองสูง นะมันก็เลยค่อนข้างจะคิดแปลกๆ ท่านผู้ฟังเช่นกันเวลาฟังผมพูดคุยรายการเนี่ย ผมก็จะมีแนวคิดที่แตกต่างกับท่านผู้ฟัง นะฮะท่านผู้ฟังก็มีแนวคิดของท่านผู้ฟังนะท่านผู้ฟังก็คิดแบบของท่านผู้ฟังแต่ผมเองเนี่ยกลับมีความรู้สึกว่าผมมีความคิดแปลกๆนะ ความคิดแปลกๆไม่เหมือนคนอื่น อย่างเช่นคนอื่นมองซ้ายผมกลับมองขวาอะไรเงี้ยมันคนขวางโลกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะก็เลยมีความรู้สึกแปลกๆแต่ความรู้สึกแปลกเนี่ยนะครับเป็นความแตกต่างที่ผมว่าน่าจะสวยงามเขาเรียกว่าธรรมชาตินะ ความแปลกของคน นะฮะความคิดของแต่ละคนมีไม่เหมือนกันแต่ผมส่วนมากก็จะปรับในเรื่องของการใช้ชีวิตนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะ คิดว่าตัวเองเก่งนะฮะใช่ไหมเพราะว่าเราเรียนมาเนาะทางวิทยาศาสตร์อะไร แล้วเราเข้าใจในเรื่องหลักทฤษฎีเราก็ทำงานเนี่ย โอ้ ประสบผลสำเร็จเยอะนะครับนะคนเก่งไม่รวย นะฮะ คนรวยเขาเรียกคนบริหารเป็นถ้าคนไหนบริหารงานเป็นคนนั้นจะรวย แต่คนเก่งส่วนมากไม่ค่อยรวยหรอกครับ <laughs> ก็ต้องยอมรับนะ ก็ต้องยอมรับ ก็แล้วแต่คนนะครับฟังครับโอ้ฉันนี่อย่างรวยฉันเก่งด้วยนะก็แล้วแต่การบริหารด้วยเก่งด้วยบริหารเก่งด้วยก็รวย นะฮะแต่ทุกวันนี้นะครับ การทำมาหากิน การทำสิ่งต่างๆนะครับการทำงานอะไรต่างๆนะให้จำไว้เลยว่าเอาพอเพียงก็พอนะครับ ถ้ามันจะรวยเดี๋ยวมันรวยนะผมมีน้องคนหนึ่งเนี่ยผมไปติดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยโอ้ทำธุรกิจนะครับ รวยรวยมากนะ ทีวีนี่ก็ต้องซื้อจอใหญ่ๆ นะฮะรถก็ต้องซื้อตัวแพงๆนะโอ้ยอมรับเลย เป็นยุคของเขานะฮะเป็นยุคของเขา อย่างพวกเราเนี่ยหมดยุคแล้วนะ <laughs> สถาพรยอมแพ้เลยยอมแล้วครับยอมนะไม่กวีกวาดละพอ มีบ้านสู้หัวนอนแค่นี้พอแล้วฮะเขาให้อยู่มีข้าวกิน พอแล้วนะไม่เดือดร้อน นะครับมีตังพอใช้ไหมพอใช้ครับนะมีรถอยู่เก่าๆอยู่คันนึงเติมแก๊สก็วิ่งไปนะฮะ ไม่ซีเรียส ไม่รู้จะซีเรียสทำไม นะก็เอาเท่าที่ได้นะ ก็เติมแก๊ส บางทีก็ไม่ได้เติมเพราะว่าไม่ได้วิ่งไปไหน แต่ได้ส่งผลิตภัณฑ์พ่อแม่พี่น้องเนี่ยจึงได้เติม นะ แก๊สกับน้ำมันมันถูกกันไหมสถาพรถูกกันเยอะครับนะแต่การเอารถไปติดแก๊สเนี่ย แก๊ส LPG นะฮะ มันต้องเข้าใจเรื่องรถด้วยนะครับเพราะว่าในเรื่องของรถเนี่ย LPG เนี่ย มันมีความร้อนสูงขึ้นประมาณ 30% นะ จริงๆนี่เรื่องจริง นะ ทีนี้เราจะดูแลยังไงทีนี้วิธีการ ติดแก๊สเนี่ย ให้ไปร้านที่ใหญ่ๆนิดนึงนะครับ แต่ผมว่าร้านเล็กๆเนี่ยถ้าเขาเก่งนะฮะแต่ส่วนมากร้านเล็กๆทุกวันนี้ปิดหมดแล้ว นะครับไม่ค่อยมี นะ ฮะก็เลยต้องไปร้านใหญ่ๆเลยการรถติดแก๊สนี่ต้องไปร้านใหญ่ๆหน่อย เพราะในเรื่องของเครื่องมือบุคลากรเขาค่อนข้างจะเก่ง เขาเรียกการจูนแก๊สการเจาะรู รางแก๊สเนี่ย นะครับต้องเข้ารถรุ่นนี้เจาะรูขนาดนี้กี่มิลกี่มิลต้องได้เจาะใหม่นะ เพราะรางแก๊สเนี่ย เขาไม่ได้เจาะมาให้ นะฮะ ทีนี้ความสมดุลในเรื่องของการจูนแก๊สก็ต้องมี นะฮะแก๊สกี่เปอร์เซ็นต์น้ำมันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็ ต้องมี แล้วก็การจูนเนี่ยใช้ระบบคอมพิวเตอร์จูน นะครับ จะให้ตัดเป็นน้ำมันกี่นาทีความร้อนที่เท่าไหร่ มีหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ฟังครับในเรื่องของพวกนี้ต้องมี ผมเองเนี่ย เลยติดแก๊สรถติดแก๊สมา10กว่าปีแล้วนะท่านผู้ฟัง น่าจะประมาณ12ปีได้12-13ปีแล้ว ผมก็ยังใช้รถแก๊สอยู่นะเพราะมันประหยัดเนาะ ถามว่ามันขับดีเหมือนรถน้ำมันไหมสมันก็ไม่ใช่ smooth เหมือนน้ำมันนะ มันก็จะมีดืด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 หน่อย แต่ถ้าในเรื่องความประหยัดแรก <laughs> คุ้ม <laughs> ถ้าจะมาวิ่งส่งของเนี่ยเจ้าละร้อยเจ้าละร้อยเนี่ยโอ้ยเลิกคุยถ้าเติมน้ำมันเจ๊งเจ๊งแน่นอน 100% ถ้าแก๊สยังพอเหลือยังพอคุ้มนะฮะแก๊สก็โลละบาท บาทนิดๆนะบาท2บาท20ตังค์แต่ถ้าน้ำมันเนี่ยตก2บาทกับ3บาท โอ้โห แตกต่างกันขนาดนั้นเลยสถาพรใช่ครับใช่ นะ ทีนี้ เล่าสู่กันฟังมาถึงรถแก๊สขนาดนี้น้องๆหลายๆคนที่ทำงานอยู่โรงงานอะไรเงี้ย พี่เอก หนูอ่ะเติมน้ำมันอาทิตย์ละ500อ่ะ พี่เอกว่าหนูจะติดแก๊สดีไหม ถ้าวิ่งไม่เยอะไม่คุ้ม นะฮะบอกตรงเลย นะครับ ถ้าวิ่งไม่เยอะนะฮะอย่างเช่นวิ่งไป10โล กลับ10โลเนี่ย10กิโลเมตรนะ ไป10กิโลเมตร กลับมา10กิโลเมตรไปเงี้ย ไม่คุ้มนะฮะอย่าติดเลย เพราะการดูแลรถมันยาก นะครับอันนี้ต้องบอกเลยนะฮะ เติมไปเถอะนะฮะ ถ้ามันอาทิตย์ละ500แต่ถ้าติดแก๊สละพี่เอก จะเปลือกประหยัดไหม ก็น้องคิดว่า ถ้าน้องเติม500นะครับน้องได้กี่ครึ่งถังไหมไม่ถึง น้องได้ประมาณถ้าลิตรละ30เนาะเอาคิดง่ายๆ30 30น้องเติม500ได้ประมาณ12 13ลิตร12เกือบ13ลิตร13ลิตรนะ13ลิตร แต่ถ้าเติมแก๊ส400ลิตรละ12บาท ลิตรละ12บาททีนี้อัตราการกินน้ำมัน รถยนต์ถ้าเป็น 1,600 ซีซีนะครับโดยประมาณนะโดยประมาณ กินน้ำมันอยู่ประมาณน่าจะประมาณ13กิโลลิตร ลิตรหนึ่ง30บาท13กิโลลิตร นะ น้องขับรถไปโรงงาน13กิโลน้องเสีย30บาทไปกลับ60บาท นะฮะเฉลี่ยนะครับแล้วน้องก็คงจะขับรถนะถ้าเติมแก๊สนะ ประมาณ10กิโลลิตร นะฮะ น้องไปขาหนึ่งนะฮะ ประมาณ12บาท นะ แต่ถ้าน้ำมันนี่30บาทนะไป แต่นี่12บาทไปกลับก็24บาท อันนั้นน้องไปกลับ60บาทนั่นเห็นไหมอ่ะยกตัวอย่างนะเนี่ย ยกตัวอย่างนะ แต่ถ้ายังพอได้นะครับถ้าวิ่งขนาดนี้ไม่ไกลมากไม่ต้องติดนะครับเพราะติดแล้วดูแลยากมาก นะฮะแล้วน้องก็จะไม่สบายใจว่าโอ้ยเดี๋ยวกลัวจะระเบิดเห็นข่าวคราวเพราะว่ารถติดแก๊สนี่ต้องเข้าใจว่าความร้อนมันสูง พอความร้อนมันเพิ่มขึ้นนะครับ นะความร้อนมันเพิ่มขึ้นเนี่ย น้องจะรู้ว่าแอร์ไม่ค่อยเย็น มันต้องมีวิธีการแก้ไขอีกนะ ฮะอย่างผมนี่รู้หมดเลย ว่าจะแก้ไขไง มันร้อนติดพัดลมเพิ่มเลย เนี่ยแต่จริงๆรถยนต์นะครับฟังครับเขาจะมี speed พัดลมของเขา speed พัดลมของเขาที่พอดีนะครับพอเครื่องร้อนปั๊บพัดลมข้างหน้ารถมันก็จะหมุนแรงขึ้นวู้นะ เพื่อถ่ายเทอากาศแต่จริงๆ ก็แล้วแต่นะฮะถ้าอยากประหยัดก็ติด แต่ถ้ากลัวก็ไม่ต้องติดแค่นั้นเอง ใช้แนวคิดวิเคราะห์นะครับ หนูไม่มีความรู้เรื่องรถเลยพี่เอก พี่สถาพรไม่รู้เลยใช้เดิมๆดีสุด นะฮะถ้าวิ่งไม่ไกลด้วยนะวิ่ง10โลไปกับ10โลพอได้อยู่เนาะ นะไปกับแฟนด้วยนะครับก็ไปทำงานที่เดียวกัน ก็ไปกับวันละ 50-60 บาทก็เติม500ก็ได้ประมาณสัก10วันนะ เดือนหนึ่งก็ 1,500 ยอมนะครับ นะแต่ถ้าไปติดแก๊สนี่ก็ตกอยู่ 20,000 นะ 20,000 กับ 30,000 เช่นกันนะฮะดีๆ ยี่ห้อดีๆนะ อุปกรณ์แก๊สไม่แพงแต่ค่าแรงติดตั้งแพงเพราะว่าต้องเสียค่าใบวิศวะ นะฮะ ก็อุปกรณ์แก๊สนี่จริงๆถ้ายี่ห้อดีๆเนี่ย มันมีแพงที่ถังอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยน่าจะประมาณหมื่นนิดๆที่ผมเช็คราคานะ หมื่นนิดๆค่าแรงก็หมื่นกว่าเหมือนกัน ก็ตกประมาณ 20,000 กว่าบาทเพราะว่าค่าแรงนี่อยู่ประมาณ 6,000 ค่าใบวิศวะประมาณ 6,000 เนี่ยค่าเทสค่าอะไรประมาณ 1,000 2,000 ก็ 20,000 กว่านั่นแหละ นะก็ประมาณนั้นอันนี้ก็บอกกันตรงๆนะฮะ โอ้ยทำไมค่าแรงมันแพงด้วยพี่ก็ค่าแรงติดตั้งแก๊สนี่ไม่ง่าย นะฮะรถคันหนึ่งซื้อมา หลายละเกือบล้านนะใช่ไหม นะฮะก็เพิ่มอุปกรณ์ในเรื่องของการติดตั้ง ทีนี้ที่ทำไมผมบอกว่าให้ไปติดตั้งร้านใหญ่ๆเพราะว่าเวลารถมีปัญหาอะไรเนี่ย เขาจะรับผิดชอบหน่อย นะฮะรับผิดชอบคือแก้ไขอ่ะเขามีข้อมูลเยอะ นะครับแต่ทุกวันนี้มีแต่ร้านใหญ่ๆทั้งนั้นแหละนะฮะหรือผมเคยเจอร้านหนึ่งนะฮะเป็นน้องมาเปิดร้านเองเก่งมากนะครับ เก่งเก่งจริงๆ ผมเคยให้น้องเขาไปทำ น้องเขาแนะนำทุกอย่างเลยโอ้ยังดี นะฮะยังดีมากแต่พอไปอีกทีน้องก็ปิดร้านไม่รู้ย้ายไปไหนแล้วก็โอ้เสียดาย นะฮะหรือน้องไม่ค่อยมีงานก็ไม่รู้นะ ก็เสียดายเพราะว่าในเรื่องของการติดแก๊สเนี่ยถ้าไม่มีใบวิศวะด้วยเนี่ยมันทำยาก นะครับ นะฮะมันทำยากเพราะว่าหนึ่งความปลอดภัย สูง ก็เลยหายไปเลย นะครับในส่วนหนึ่ง ก็ต้องขอบพระคุณนะกับศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนางด้วยครับที่ให้ผมมาเล่าเรื่องราวต่างๆเล่าสู่กันฟังนะฮะความปลอดภัยต่างๆผมมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมาย นะฮะ นึกได้อะไรจัดรายการทุกวันไม่มีสคริปต์ ไม่มีว่าจะพูดอะไร คือนึกอะไรได้ก็พูดเลยเป็นธรรมชาติง่ายๆนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามธรรมชาติง่ายๆ แต่สิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของ การส่งผลิตภัณฑ์ต่างๆนะฮะสถาพรเองก็ต้องกราบขอบพระคุณ นะฮะหลายๆท่านเลยที่ติดตามรับฟังแล้วก็บอกว่าโอ้อุดหนุนสถาพรสักหน่อยเถอะ พอดีปัญหาที่ได้เจอตรงกับผลิตภัณฑ์ที่ดีเจน้องนางขาย อย่างเช่นผลิตภัณฑ์เพชรดีกล้วยกล้วย นะฮะปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวโอ้แข้งขามันอ่อนแรง เดินไม่ค่อยคล่องนะรู้สึกน้ำหนักเยอะไป นะฮะผลิตภัณฑ์เพชรดีกล้วยกล้วยนะฮะช่วยได้ ช่วยในเรื่องของการระบายช่วยในเรื่องของการกระสายเส้นยึดนิ้วลงนิ้วล็อกนะฮะรูมาติกรูมาตอย นะครับแข้งขาแบบขยับแล้วมันรู้สึกคอกแคกคอกแคก นะหรือปวดหลังนะครับปวดสันหลังโอ้ยก้มทำงานหนักมาก นะฮะ ก็ต้องผลิตภัณฑ์เพชรดีกล้วยกล้วยนะครับเอาไปทานกันดูเด้อนะฮะโทรหาดีเจน้องนางครับ 0817906475 ครับ 0817906475 ครับนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ วีรูทีนนะหลายๆคนมีปัญหาเรื่องของดวงตา นะครับหลายๆคนมองเห็นไม่ชัดเจน หลายๆคนรู้สึกว่าโอ้ยทำไมทุกวันนี้นะมันมัว นะ อย่าปล่อยให้เราอยู่ในโลกมืดครับต้องหันกลับมาดูแลดวงตาของเรา ผลิตภัณฑ์วีรูทีนวีรูทีนวีรูทีนครับนะ ฮะก็โทรหาดีเจน้องนางได้เลย 0817906475 ครับ 0817906475 ครับสอบถามกันได้นะ โทรศัพท์หรือจะให้สถาพรบอกว่าโอ้ให้สถาพรคุยสักพักหนึ่งเด้อนะ ไอ้คนไปส่งมันก็รีบรีบ <laughs> ผม รู้สึกว่านะฮะถ้าท่านผู้ฟังไม่ชวนหรือบอกไว้ก่อนนะว่าจะคุยเกรงใจ บางทีเนี่ย ท่านผู้ฟัง เวลาผมชวนท่านผู้ฟังคุย บางทีผมก็ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังเนี่ยมีธุระอะไรหรือไม่ นะฮะ รีบๆส่งฉันจะรีบไปนะประมาณนี้ นะแกจะมาชวนฉันคุยเลยรำคาญวะ ก็ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นครับอยากคุยอยากให้สถาพรอธิบาย มาบอกกับดีเจน้องนางหรือว่าเนี่ยให้สถาพรนั่งคุยด้วยสักพักได้ไหมนะจากจะถาม จะได้รู้กันไอ้เราจะไปชวนคุยก็เกิดลูกค้าบอก แหมเดี๋ยวจะไปนู่นจะไปนี่ยากอีกมาบ่นกันนี่ คุยไว้เลยคิดไว้เลยเดี๋ยว <laughs> ป๊าดแกนี่ แกคิดไว้หมดเลยนี่คิดไว้หมดเดี๋ยวท่านผู้ฟังนะ ก็ไอเราก็อยากจะคุยเนาะ ไอเราเป็นดีเจนักจัดรายการก็อยากจะคุย แต่ถ้าท่านผู้ฟังไม่ชวนก่อนใครจะไปกล้าเนาะเหมือนกับไปบ้านเขานี่แหละเขาไม่ชวนกินข้าวแกจะไปกล้าไปหาข้าวในบ้านเขากินนี่ เขาก็ต้องชวนก่อนเนี่ยสถาพรกินข้าวยังถ้ากินข้าวแล้วเราไม่กินก็ปฏิเสธไปไม่ กินมาแล้วครับทานมาแล้วครับสถาพรมากินด้วยกันหรือเกิดเราหิวเนาะเราหิวสถาพรกินข้าวมายังลูกมากินข้าวด้วยกันด้วยนี่กำลังกินข้าวพอดีเลย เราก็พอดีครับผมกำลังหิวพอดี <laughs> ไม่ด้านจริงไม่พูดอย่างงี้นะ <laughs> โอเค นะอย่างนั้นแหละครับผู้ฟังกลับนะไม่กล้านะครับผมเป็นคนที่เกรงใจ ผมเป็นคนที่ขี้เกรงใจมาก นะฮะแม้แต่การจัดรายการเนี่ยผมก็เกรงใจท่านผู้ฟังนะว่าผมจะผิดพูดอะไรเนี่ย ผิดไปหรือเปล่าหรือ ไปทำให้ท่านผู้ฟังไม่สบายใจหรือเปล่าแต่ถ้าไม่สบายใจก็สถาพรก็กราบขออภัยเด้อเพราะว่าการจัดรายการสถาพรเองก็ไม่เข้าใจว่าณสถานะตอนนี้ท่านผู้ฟังคิดอะไรอยู่ นะฮะสถาพรนี้ก็จะได้คุยพูดคุยให้ฟัง นะฮะพูดคุยให้ฟัง บางเรื่องบางอย่าง บางทีจะจัดไปพูดไปกระเซ้าเย้าแย่กันไป ไปถูกใจดำโอ้ยไอ้นี่รู้ได้ไง ไม่ชอบมันเลยพูดถูกใจดำฉัน ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะเพราะบางเรื่องบางอย่างเนี่ย ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าณสถานตอนนั้นณการพูดณตอนนี้กับสถานะของท่านผู้ฟังที่ในการฟังเป็นยังไง แต่ถ้าถูกต้องดีแล้วนะถูกต้องแล้วดีแล้วสถาพรพูดถูกดีแล้วนะก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะฮะนี่คือการจัดรายการวิทยุนะ พูดไปแบบไม่เดือดร้อนแก่ตัวเราและคนอื่นพูดไปเดือดร้อนแก่ตัวเราคนอื่นได้ดีก็อย่าพูดนะพูดแล้วเดือดร้อนแก่ ได้ดี เดือดร้อนแก่ตัวเราคนอื่นเดือดร้อนด้วยก็อย่าพูด นะเพราะฉะนั้นครับในสังคมความเป็นพุทธเนี่ย ผมมั่นใจ นะเราจะเปิดกว้างในเรื่องของหัวใจ เราจะเปิดกว้างในเรื่องของความคิดนะฮะพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนให้เรา ได้คิดนะอย่าเชื่อท่าน แม้ท่านจะพนำพาดีแล้วนะ นำทำดีแล้วแต่ก็อย่าเชื่อท่านให้เรามีความคิดในตัวของเราเอง นะฮะสถาพรเช่นกันครับมีความคิดในตัวของตัวเองแต่ไม่สุดโต่งไม่ขวางโลก นะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำด้วยหัวใจทั้งนั้นเลย เนี่ยเห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้นครับในส่วนของหัวใจนะฮะก็คือการส่งผลิตภัณฑ์ของผมเอง นะฮะผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นเป่าชุลู่นะฮะหลายๆคนบอกโอ้ยนะเป็นลิสดวงนะสถาพรทานเป่าชุลู่หายไหมเคยมีเคสหลายๆคนนะฮะเป็นลิสดวงทวารนะฮะ แบบ เป็นติ่งยาวมากขออนุญาตพูดเด้อนะฮะหลายๆคนกำลังทานข้าวทานนั้น มันยุบมาเลยนะครับหายเลยนะฮะอันนี้บอกตรงๆนะครับอยากจะเล่าสู่กันฟังหลายๆคนแต่เล่าออกวิทยุคงจะไม่คือนะฮะก็เป็นลิสดวงทวารนะฮะเป็นลำไส้อักเสบหรือ ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับนะแล้วก็หลายๆคนไม่มีแรงนะครับบอกว่าเลือดไม่ดีเลยเลือดจางนะสถาพรเอาปอชูลูไปทานเด้อนะครับโทรหาดีเจน้องนาง นะครับโทรหาดีเจน้องนางเลยนะฮะสถาพรไปส่งแล้วก็ไปเล่าพูดคุยให้ฟัง นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เพชรดีกล้วยกล้วยนะผลิตภัณฑ์ BGM2 นะครับผลิตภัณฑ์วีรูทีนผลิตภัณฑ์เพื่อคุณผู้ชาย M Coffee Go นะครับมีหมดนะฮะ สถาพรจัดการให้รวมไปถึงร้านสถาพรแอร์เล็กทริกครับอ้าวเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะฮะกับร้านสถาพรแอร์เล็กทริกเนี่ยโอ้ยมองดูเวลาก็เริ่มไล่หลังละนะครับ ใครที่อยากจะติดตั้งแอร์นะครับแอร์ใหม่แอร์เก่า นะฮะติดต่อได้นะครับนะฮะสถาพรเองก็ต้องกราบขอบคุณไปกับลูกค้าทุกๆท่านเลยที่แนะนำนะฮะแนะนำบอกว่าต้องคนนี้เลยต้องสถาพรเลยเมื่อวานนี้มีพี่สาวพี่อ่อนอยู่ที่หัวทะเลนะครับบอกว่า ช่างสถาพรใช่ไหมใช่ครับว่าอยากให้มารื้อแล้วก็ย้ายแอร์ให้ด้วย3ตัว นะครับผมก็เห็นว่าไกลนะฮะเอางี้ไหมครับเดี๋ยวผมให้น้องเขาไปให้ลูกน้องผมไปทำได้ไหม เขาบอกไงรู้ไหมฮะ ไม่เอานะฮะอยากได้ช่างสถาพรนี่ไปเอง <laughs> ก็ได้เอาได้ไม่เป็นไรนะฮะเลยนัดกันวันจันทร์นะฮะถ้าพรุ่งนี้ว่างก็จะไปรื้อให้ก่อนนะครับวันจันทร์ก็ไปติดตั้งให้ใหม่ ก็ประมาณนั้นนะฮะก็ขอบพระคุณนะฮะที่บอกไว้วางใจบอกว่าสถาพรต้องมาเองนะถ้าไม่มาเองไม่ต้องมานะไม่เอา <laughs> โอ้ดีจังเลยทำไมรักกันจริงนะฮะก็ขอบพระคุณทุกเสียงทุกสายนะฮะกับร้านสถาพรอิเล็กทริกแล้วก็ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนางวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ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 